มารที่มารบกวนขณะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้น่ะมีตัวตนจริงหรือไม่ แล้วก็ มีรูปมีนามหรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่กิเลสทั่วไปครับ ถ้ามารมีจริงเป็นตัวตนจริงเนี่ยทำไมมารไม่ถูก ลงโทษด้วยการลงนรกอะครับ
อ๋อลงอยู่แล้วนะ แต่รอเวลามันตายกันนั่นนะ คือมารในพุทธศาสนามีหลายความหมาย มารคืออกุศลในจิต มารแปลว่าความตายมารคือเทวดากลุ่มหนึ่งที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ นะซึ่งพระเจ้าจะบัญญัติเนี่ยให้กลุ่มนี้เรียกมารมารที่เป็นเทวดาลบกับพวกเทวดาด้วยกันได้นะ ดังนั้นจึงมีอสูรลบกับเทวดานะพวกนี้ เก่งพอกันก็คือเทวดากลุ่มเดียวกันนะแต่กลุ่มหนึ่งมิจฉาทิฏฐิกลุ่มหนึ่งสัมมาทิฏฐิอย่างนี้ นะดังนั้นเวลาเจอคำว่ามารต้องดูในบริบทในพระสูตรนั้นว่าพูดเกี่ยวกับอะไร นะ อย่างพระเจ้าตรัสว่าพระองค์รู้ที่ที่มารไปไม่ถึง อย่างเนี้ยลักษณะนี้คือมารคือความตาย นะพระองค์เป็นผู้รู้แจ้งโลกรู้วัตตะวิวัตตะนะมฤตยูนะ ที่ที่เป็นที่อยู่ของมารอย่างเนี้ย ภิกษุทั้งหลายเราแลเป็นผู้ที่ฉลาดในเรื่องโลกนี้ฉลาดในเรื่องโลกอื่นฉลาดต่อวัตตะอันเป็นที่อยู่ของมารเห็นนะมารในที่นี้คือความตาย คือพระองค์ฉลาดต่อที่ที่มีความตาย ฉลาดต่อวิวัตตะอันไม่เป็นที่อยู่ของมารคือความตาย เป็นผู้ฉลาดต่อวิวัตตะอันเป็นที่อยู่ของมฤตยูก็คือความตายเหมือนกัน และคำของพระเจ้าเนี่ยต้องฟังต้องเชื่อ พระองค์บอกเลยว่าชนเหล่าใดถือว่าเรื่องนี้ควรฟังควรเชื่อข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นสิ้นกาลนาน เห็นนะ และพระองค์บอกเนี่ย ทั้งโลกนี้โลกอื่นตถาคตผู้ทราบดีอยู่ได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้วทั้งที่ที่มารไปไม่ถึงคือความตายไปไม่ถึงนั่นเอง ที่ที่มฤตยูคือความตายไปไม่ถึงตถาคตผู้รู้ชัดเข้าใจชัดได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้ว นะเพราะความรู้โลกทั้งปวงประตูนครแห่งความไม่ตายอมตะธรรมนั่นเองตถาคตได้เปิดโล่งไว้แล้วเพื่อสัตว์ทั้งหลายเข้าถึงถิ่นอันเกษมกระแสแห่งมารผู้มีบาปตถาคตได้ปิดกั้นเสียแล้วกำจัดเสียแล้วทำให้หมดพิษสงแล้วภิกษุทั้งหลายเธอจงเป็นผู้มากมูลด้วยปราโมทย์ปรารถนาธรรมอันเกษมจากโยคะเถิดโยคะในที่นี้แปลว่าเครื่องร้อยลัด โยคะยังมีอีกนัยยะหนึ่งแปลว่าการกระทำอย่างเป็นระบบนะในกรณีนี้แปลว่าเครื่องร้อยลัด นั้นพระเจ้ายืนยันความเป็นสัพพัญญูของพระองค์รู้ที่ที่ไม่ตายและรู้ที่ที่ตาย